คนละครึ่งรอบใหม่นายกอนุทินแจกใครบ้าง 3 กลุ่มรับเงินแล้วบัตรคนจนพิการสูงวัยสรุปจะได้อีกหรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 17 กันยายน 2568 แล้วก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆการแจกเงินต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้ก็แจ้งข่าวคุณพ่อคุณแม่ที่สอบถามกันเข้ามาเรื่องการแจกคนละครึ่งรอบใหม่ที่จะแจกในเดือนตุลาคม 2568 นี้แล้วนะคะซึ่งทางนายกอนุทินก็เร่งแจกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องคนไทยรวมไปถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยนั่นเองนะคะในส่วนของรายละเอียดที่สอบถามกันเข้ามาว่า3กลุ่มที่ได้รับเงิน 10,000 บาทไปแล้วนั้นได้รับอีกหรือไม่และทางนายกอนุทินนะคะจะแจกกลุ่มไหนบ้างเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารล่าสุดในวันนี้พร้อมๆกันค่ะซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็พ่อแม่พี่น้องสอบถามกันมาเยอะเลยทีเดียวซึ่งบางช่องก็มีการแจ้งข่าวสารนะคะว่าสำหรับ3กลุ่มนะคะกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มผู้พิการที่ได้รับเงิน 10,000 ในเฟสที่ 1 รวมไปถึงเฟสที่ 2 ของผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐก็ได้รับเงิน 10,000 บาทไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะจะได้รับเงิน 10,000 บาทอีกหรือไม่บางช่องบอกว่าไม่ได้แล้วนะคะ3กลุ่มนี้ไม่มีการแจกให้แล้วแต่ก็จะเป็นการแจกของกลุ่มทุกคนนะคะที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะซึ่งข่าวดีก็คือลดอายุลงมาจาก 18 ปีขึ้นไปเป็น 16 ปีขึ้นไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างณตอนนี้นะคะยังไม่มีความชัดเจนทั้งสิ้นนะคะก็เป็นเพียงข่าวสารที่หลายแหล่งข่าวนะคะได้ออกมาแจ้งข่าวสารนั่นเองนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมีแนวโน้มหรือไม่ว่าจะเป็นไปได้นะคะก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นไปได้นะคะในส่วนของกลุ่มที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะคาดว่าอาจจะได้รับกันจริงๆเพราะทางรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะก็ได้ไลฟ์สดพูดคุยจากทาง อนุวัฒน์จัดให้ทอล์กนะคะ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าจะลดอายุลงมานะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้พิการผู้สูงอายุนั้นยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าจะได้รับเงินอีกหรือไม่นะคะ ถ้าได้เหมือนกันหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินแบบไหนรัฐบาลนะคะแจ้งว่าคนละครึ่งนะคะ
เพราะถ้า
หลักเกณฑ์เงื่อนไขคล้ายๆเดิม หลักเกณฑ์เงื่อนไขคนละครึ่งในรอบก่อนๆนะคะ ก็คือต้องไม่เป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเอง แต่บัตรคนจนก็ยังได้รับเงินจากทางรัฐบาลก็คือเติมเงินเข้าบัตรเพิ่มขึ้นให้นะคะ ในส่วนตรงนี้ถ้าได้เหมือนกันหมด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้จะได้แบบไหนนะคะ จะเป็นการเติมเงินเข้าไปอีก หรือจะต้องมาใช้คนละครึ่งเหมือนกับคนทั่วไปนะคะ แต่ถ้าหากได้จริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ซึ่งส่วนมากเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงด้วยนั่นเองก็อาจจะยุ่งยากนะคะ เพราะโครงการคนละครึ่งนั้นนะคะ ก็ต้องใช้โทรศัพท์มือถือ รวมไปถึงต้องเติมเงินเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะใช้สิทธิคนละครึ่งนะคะ ในส่วนตรงนี้อาจจะต้องให้ลูกหลานนะคะมีการช่วยเหลือด้วยนะคะ และอาจจะยุ่งยากนะคะ ในส่วนตรงนี้อาจจะมีเงื่อนไขพิเศษให้กับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือไม่กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็คอยติดตามกันไว้นะคะ ซึ่งแน่นอนทางช่องจะมาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ว่าถ้าหากได้รับสิทธิคนละครึ่ง คุณพ่อคุณแม่ต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ จะต้องลงทะเบียนอย่างไรยืนยันตนอย่างไร และวิธีการใช้คนละครึ่งเป็นแบบไหนนั่นเอง รอฟังความชัดเจนจากทางรัฐบาลรอลุ้นนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับที่ทางฐานเศรษฐกิจ ลงข่าวเหมือนกันนะคะว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์หรือไม่นั้นนะคะ ก็ต้องรอลุ้นเงื่อนไขหลังรัฐบาลอนุทินประกาศนโยบายต่อรัฐสภาค่ะ รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าโครงการคนละครึ่งรอบใหม่นี้นะคะ ใครจะมีสิทธิได้รับเงินกันบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจล่วงหน้าเลยนะคะ ที่จะมีการแจกเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้ได้รับกันไวๆได้รับกันในเดือนหน้าเลยนะคะสำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ในส่วนของวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ